สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีกรกฎนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาเริ่มที่การงานก่อนนะคะอืม ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ งานของคุณที่ทำอยู่ณปัจจุบันนี้ ทั้งพ่อค้าแม่ค้า ทั้งข้าราชการ ทั้งคนที่มีงานประจำทำกินเงินเดือนกินรายวันทั่วไป ไปได้ดีค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ต้องลงมือทำถึงจะได้เงินมา นะ <laughs> คือดวงคุณดีด้วยนะคะ ดวงคุณดีเพราะคุณเป็น The World ด้วยอะค่ะ นะ เพราะนั้นแล้วอะไรที่ที่มันยากๆมันก็จะง่ายไป ง่ายไปสำหรับคุณ <laughs> ล้อเล่นนะคะ ต้องลงมือทำนะคะ พูดอย่างนี้ไม่ได้ พูดอย่างนี้แล้วเหลิงนะ ถ้าคุณไม่ขยันนะ คุณจะไม่ได้เงินมา นะ ได้เยอะเลยนะคะ นะ อืม งานที่ทำอยู่ทุกวันนี้นะ โอเคเลยนะ แต่จะถูกหักล้างด้วยสุขภาพ เงินทองที่หามาได้จะหมดไปด้วยเอ่อ ด้วยเรื่องการรักษา เพราะฉะนั้นแล้วให้เตรียมเงินเอาไว้นะคะ อันนี้ใช้จ่าย อันนี้เก็บไว้รักษา เพราะยังไงแล้วคลิปนี้จะลงก่อนนะคะ คลิปนี้จะไม่ได้ลงเดือนมีนา คลิปนี้จะลงเดือนกุมภา เพื่อให้ทุกท่านได้เตรียมตัวล่วงหน้าไว้ก่อนนะคะ นะ การเงินจะแย่เพราะสุขภาพนะคะ อย่านั่งนั่งนอนนอนที่บ้านนะคะ ออกกำลังกายด้วยนะ นะคะ อย่าสุขสบายมากจนเกินไปเนาะ อืมสุขภาพบอกแล้วการเงินพูดเลยเยอะมาเยอะแต่ต้องลงมือทำถึงตัวคุณเองมันจะมาดีมากก็ตามนะคะ ใช้กัลยาณมิตรเข้าช่วย ใช้มนุษยสัมพันธ์เข้าช่วยนะอืม ต่อไปเรามาดูเรื่องความรักกันบ้างคนโสดก่อนนะคะ นะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอเนื้อคู่นะคะ ไพ่คู่ขึ้นเลย แต่อย่างที่บอก อย่างที่กล่าวไปหลายคลิป คือคุณต้องเอาตัวเองออกนอกบ้านด้วย สำหรับคนโสดนะคะ จะมีคนนำพา มีคนแนะนำให้รู้จักนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เอ่อ ให้ไปกับทัวร์ต่างชาติอะ ไปเที่ยว เที่ยวในประเทศไทยก็ได้ เที่ยวต่างชาติก็ได้ หรือไปเรียนนะคะ เรียนในประเทศก็ได้ เรียนต่างประเทศก็ได้นะ บางคนบอกไปต่างประเทศไปได้หรือไปได้ค่ะ ไปได้ แต่กรณีที่คุณมีเรื่องจะไปนะ แต่ตรงนี้มันเป็นเรื่องของการเรียนนะคะ ถ้าเป็นตรงนี้มันก็จะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนั่งรถทัวร์ไปอ่ะ <coughs> ขออภัยด้วยนะคะ กรุ๊ปทัวร์นี่ต้องต้องเป็นกรุ๊ปทัวร์ที่มีชาวต่างชาติอยู่ด้วยเป็นยุโรปนะคะ Chariot นะ <laughs> ถ้าเป็นอเมริกาก็จะเป็น The Emperor นะคะนะ <laughs> เคล็ดลับไพ่ เอฟ ซี ก็บอก พยายามจะพูดนะคะ ถ้าหากลืมพูดก็ขออภัยด้วยสำหรับท่านที่เข้ามาเพื่อดูเป็นตัวอย่างในการดูดวงนะคะอืมการเงินของคุณมันจะแย่ก็ต่อเมื่อสุขภาพคุณเสีย คุณจะต้องเสียเงินเสียทองไปกับการรักษา เป็นไปได้ อืม ใช้สิทธิ์ประกันสังคม ใช้สิทธิ์บัตรทองก็ดีเหมือนกันนะนะคะ ถ้าหากเข้าโรงพยาบาลเอกชนก็ต้องเสียละค่ะ ถึงจะหาเงินมาได้มากก็ตามเนี่ย คุณหาเงินได้เยอะมากเลยนะคะ ขยันขันแข็งเชียวนะ เพราะคุณรู้ว่าไงคุณก็ได้อะเนี่ย ตามหน้าไพ่นี้นะ คุณได้เงินเยอะเลย นะ ทุกสาขาอาชีพในเดือนมีนาคมนี้ ชาวราศีกรกฎ นะคะ เงินได้เยอะจริงๆ แต่กลับถูกหักล้างในสุขภาพ ถ้าหากไม่เป็นตัวคุณก็อาจจะเป็นญาติเป็นแฟน นะ อืม อาจจะเป็นเรื้อรังมาด้วยนะ ถ้าหากเป็นทางพ่อแม่นะคะ อาจจะเป็นเรื้อรังมาก่อน นะ แต่ถ้าเป็นคุณอะถ้าหากเป็นตัวคุณนะจะหายขาดเลย นะ รักษาจะหายขาดนะ อืม มีโอกาสเพราะ The World ขึ้นอย่างนี้มันมีโอกาสที่จะหายอยู่แล้วอะ อืม นั่งนั่งนอนนอนอยู่ที่บ้านอะไรก็ต้องระมัดระวังด้วยออกกำลังกายค่ะ ดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะ วันละ เจ็ดถึงแปด แก้วนะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างต่ำหกชั่วโมงนะคะ นอก นอกจากนี้มันไม่ดีละ นอนน้อยมันไม่ดีจริงๆนะคะ ยิ่งอายุเยอะขึ้นขึ้นนี่มันก็จะเริ่มรู้ รู้เลยว่ามัน มันไม่เหมือนช่วงวัยรุ่น ช่วงวัยกลางคนไม่เหมือน ไม่เหมือนกันนะ <laughs> ก็จะเอาเรื่องสุขภาพตัวเองมาเล่าด้วยนะคะ สี่สิบ กว่าแล้วก็ อืม อะไรเรี่ยวแรงอะไรมันก็หดหายก็ เริ่มจากการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆ เรี่ยวแรงถึงกลับมาเหมือนเดิม นะ มันเป็นเรื่องจริงนะคะ เพราะนั้นแล้วควรจะรักษาสุขภาพแต่เนิ่น ใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ อายุ ยี่สิบ กว่าก็ควรจะออกกำลังกายเลยตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ จะดีกับร่างกายเรามากนะ อืม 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 เป็นหน้าไพ่ที่ดีนะคะ เป็นหน้าไพ่ที่ดี งานนั่งๆ งาน งานสบายอะค่ะ งานไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพราะคุณเป็นคนที่ อ่า เอาลุคของคนดู เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์น่าคบหาอะไรอย่างเงี้ย นะ เพราะนั้นมันก็เลยทำให้เนื้องานที่คุณทำอยู่ ใช้อยู่ เป็นอยู่ มันเลย ดูดี ดูซอฟต์ ดูไม่แข็งทื่อนะคะ คนค้าขายก็อ่อนโยนน่ารัก มีชอบ คนจะมาชอบ อ่า ซื้อของกับคุณอุดหนุนคุณเพราะคุณเป็นคนแบบนี้นะคะส่วนคนที่เป็นข้าราชการก็อย่างว่านะคะมีแต่คนรักนะคะชาวบ้านมาติดต่องานเนี่ยก็จะชอบมาติดต่อที่คุณล่ะ นะคุณเป็นคนน่ารักธรรมดา นะทำมาตั้งนานแล้วนะงานนี้เนาะ <laughs> ดีค่ะดีนะ อืมอย่างน้อยอะเราก็มีรายได้เข้ามาแล้วแถมพอเยอะต่างหากเป็นไปได้ให้หาหาลำไพ่พิเศษเพิ่มด้วยนะคะอย่าลังเลใจนะคะอย่าลังเลใจคิดไปโน่นไปนี่ไม่ต้องนะ ส่วนเรื่องความรักเออความรักของคนโสดต่อไปความรักของคนไม่โสดของคนที่ <laughs> มีแฟนแล้วเกือบลืมไปค่ะ เพราะว่าห่วงเรื่องสุขภาพสุขภาพขึ้นนะคะนะอ่ะความรักของคนอ่า โสดของคนที่ไม่โสดคนที่ มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วยังรักกันดียังคบกันดีอยู่นะคะแต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งล้มป่วยควรจะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันอย่าตัดสินใจแทนกันนะคะนะ มีเรื่องอะไรให้ปรึกษากันก่อนนะแล้วก็ถึงจะสรุปออกมาห้ามตัดสินใจแทนกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละแค่นี้เองอย่างอื่นดีหมดเลยนะคะและคู่ของคุณก็เป็นคนดีด้วยเนาะ นะ ดูแลสาธุสุขดิบ ของคุณและครอบครัวเป็นอย่างดี นะคะเพราะนั้นแล้วถ้าหาก คนในบ้านคนในครอบครัวหรือญาติของแฟนน่ะหรือญาติของคุณเองล้มป่วยก็ช่วยกันดูแลนิดนึงนะคะนะมันหน้าไพ่มันเป็นของคนที่ป่วยอะค่ะ เราก็ต้องเสียเงินเสียทองไปกับการรักษา เนี่ย ให้กันเงินเอาไว้เลยนะ อย่างที่บอกคลิปนี้ลงก่อนนะคลิปนี้ไม่ได้ลงเดือนมีนาคลิปนี้จะลงล่วงหน้าหนึ่งเดือนเพื่อคุณจะได้มีเวลาเตรียมตัว กับเหตุการณ์อย่างนี้นะคะ ไม่หนักไม่หนัก นะเรื้อรังไม่หนัก เรื่อยๆเป็นเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆ นะถ้าเป็นตัวคุณมีโอกาสหายถ้าเป็นญาติผู้ใหญ่ก็เรื้อรัง นะคะถ้าเป็นแฟนคุณก็มีโอกาสหายเช่นกันนะคะ นะอืม ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎก็ขอให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ